สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Social Refresh ครับกับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์คำพันธ์นะครับทาง RMUTP Live กันเช่นเคยนะครับก็สวัสดีทักทายคุณผู้ฟังที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผ่านทาง YouTube Channel ของเราด้วยที่ RMUTP Live ครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ครับทาง YouTube รวมไปถึงช่องทางผ่านเว็บไซต์นะครับที่ ออนไลน์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ด้วยนะครับเราก็มีการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ รายการใหม่ๆตอนใหม่ๆนะเป็นประจำทุกวันเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะ Social Refresh ของเราครับก็จะมาอัปเดตข่าวสารในโลกโซเชียลนะครับเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่เด่นเรื่องที่ดังครับเรื่องที่ถูกพูดถึงเป็นข่าวดังอยู่อะไรแบบนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับสัปดาห์ละสองตอนเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาวันนี้ดูเรื่องราวของ การ มีข่าวดังนะฮะซึ่งโอ้โหเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำปืนลั่นใส่เพื่อนนะฮะของเด็กนักเรียนนะชั้นมัธยม ปีที่สามคือมสามเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ก่อนที่จะได้บทสรุปออกมานะครับมีหลายประเด็นเกิดขึ้นนะครับมันกลายเป็นคดีปริศนาไปเลยนะฮะเพราะว่าข่าวที่ออกตอนแรกเนี่ยบอกว่า คีย์บอร์ดของเครื่องคอมพิวเตอร์ ระเบิดใส่หน้านักเรียนนะชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนมัธยมย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะซึ่ง เฮ้ยคืออะไรอ่ะนะฮะพอได้ยินข่าว มาตอนแรกเนี่ยผมยังงงเลยว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมคอมพิวเตอร์ถึงระเบิดแบบนั้นแล้วก็คีย์บอร์ดอะไรมาถึงแบบ กระเด็น เจาะ หางคิ้วนะฮะซึ่งนักเรียนที่ที่ประสบอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยนะเสียชีวิตเลยนะครับคาห้องเรียนเลยนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสร้างความประหลาดใจนะครับให้กับ ประชาชนให้กับคนที่เห็นข่าวนี้เยอะแยะมากมายนะฮะมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะต้องไป พิสูจน์หลักฐานนะครับต้องไป ดูที่เกิดเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นกับคดีนี้มันเป็นปริศนานะครับซึ่งล่าสุดครับทางตำรวจเองครับก็ใช้เวลาในการคลี่คลายคดีนี้ เพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า หลักฐานยังอยู่ครบเลยนะครับ หลังจากที่มีข่าวนี้ออกไปครับทางเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบที่เกิดเหตุแบบละเอียดเลยนะฮะปรากฏว่าไปเจอหัวลูกปืนสภาพที่บี้แบนไปแล้วนะพอไปเค้นสอบถามเพื่อนที่นั่งใกล้ๆกับผู้ตาย ก็สุดท้ายยอมรับนะฮะ ทีแรกเนี่ยบอกว่าทำปืนลั่นใส่เพื่อนนะฮะ ก่อนที่จำนนต่อหลักฐานก็สารภาพว่าตั้งใจยิงเพื่อล้างแค้น ซึ่งอ้างว่าขโมยปืนลูกโม่จุดสามแปดนะฮะมาจากพระลูกวัดที่วัดลาดประดุก หลังเกิดเหตุก็มีการโทรเรียกเพื่อนสนิทให้ขี่รถมาเอาปืนไปซ่อนนะฮะ ส่วนทางด้านพระที่ถูกอ้างว่าเป็นเจ้าของปืนก็ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ โดยคดีนี้ครับคุณผู้ฟังครับเกิดขึ้นที่โรงเรียนมัธยม ย่านบางบัวทองเนี่ยนะฮะ ก็ข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานี่เองเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกสายยนทองทานะครับรองสารวัตร ฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ระเบิด ภายในห้องเรียน นะ เป็นเหตุให้นักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเสียชีวิตนะครับในที่เกิดเหตุทันทีหนึ่งราย ก็รีบรุดไปที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบนะครับ ที่เกิดเหตุครับอยู่ชั้นสองนะครับ ของอาคารเรียนนะฮะในห้องคอมพิวเตอร์นะครับพบร่างเด็กชายตั๊กนะฮะนามสมมุติอายุสิบสี่ปีนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ลักษณะเนี่ยนอนหงายเหยียดยาวบนพื้น ใบหน้าครับมีแผลฉกรรจ์ที่หางคิ้วซ้าย แผลลึกถึงกระดูกเลยนะครับมีเลือดทะลักออกจากศีรษะด้านหลังนองพื้น เจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ชีพฉุกเฉินครับพยายามที่จะปั๊มหัวใจแล้วก็ใช้เครื่องกระตุ้นสัญญาณชีพเพื่อยื้อชีวิตอย่างเร่งด่วนนะครับแต่นักเรียนคนดังกล่าวเสียชีวิต เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเสียเลือดมาก ตรวจสอบบนโต๊ะวางคอมพิวเตอร์ที่เกิดเหตุนะครับพบกรอบโครงคีย์บอร์ดทำจากพลาสติกแข็งแตกกระจาย แป้นปุ่มกดหายไปหลายปุ่มเลยแต่ว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่มีร่องรอยการระเบิดนะครับ ครูผู้ดูแล ระบุว่าคอมพิวเตอร์เครื่องเกิดเหตุเป็นเครื่องใหม่ โรงเรียนเนี่ยสั่งซื้อมาสิบเครื่องนะเพิ่งให้นักเรียนได้ใช้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เอง นักเรียนผู้เสียชีวิตเป็นเด็กดีมีผลการเรียนปานกลางแต่ว่าตั้งใจเรียนเป็นที่รักของครูแล้วก็เพื่อนนักเรียน ขณะที่เด็กชายเดครับนามสมมุติอายุ สิบสี่ ปีเพื่อนร่วมชั้นที่นั่งใกล้กับผู้เสียชีวิตอ้างว่าระหว่างนั่งเรียนได้ยินเสียงดังบึ้มนะฮะสักพักผู้เสียชีวิตล้มลงไปนอนกับพื้นมีเลือดออกจากหัวทุกคนก็ตกใจรีบวิ่งออกจากห้องเรียนทันที นางศศินารักปานครูสอนวิชาออกแบบคอมพิวเตอร์ให้ข้อมูลนะครับว่าที่เกิดเหตุช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนหน้านี้มีนักเรียนชั้นม สอง เข้าเรียนแล้วก็ใช้เครื่องคอมดังกล่าวที่อยู่ด้านในเป็นเครื่องที่สองก็ไม่มีปัญหาอะไร พอหมดคาบเรียนนักเรียนม สอง ออกไป ก็ให้นักเรียนชั้นม สาม เข้ามาเรียนต่อตอนนั้นเนี่ยตนนั่งอยู่หน้าห้องขณะที่นักเรียนเจ็ดคนนั่งประจำโต๊ะและเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ประมาณสิบนาที จู่ๆก็มีเสียงคล้ายระเบิดดังตุ๊บขึ้นมาหนึ่งครั้งหันกลับไปมองเห็นนักเรียนชายคนดังกล่าวล้มฟุบลงไปกองกับพื้น มีเลือดทะลักออกจากศีรษะจำนวนมาก ท่ามกลางความตกใจของเพื่อนนักเรียน หลังจากที่ตั้งสติได้ตนเองก็รีบวิ่งไปตามครูในโรงเรียนพร้อมกับโทรแจ้งรถกู้ชีพ เข้ามาช่วยเหลือ ต่อมาแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดนนทบุรีครับได้เดินทางมา ชันสูตรนะครับรวมกับชุดสืบสวนของสภ.บางบัวทอง พบบาดแผลเป็นรูโบขนาดใหญ่นะครับด้านหลังศีรษะเหนือท้ายทอย ลักษณะบาดแผลคล้ายถูกยิงจากกระสุนปืน ทำให้มีเลือดปนมันสมองทะลักออกมาเป็นลิ่มๆ ก็สงสัยว่าผู้ตายน่าจะถูกยิงมากกว่าถูกคีย์บอร์ดระเบิดใส่ใบหน้า ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ครับได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ว่าภายในคีย์บอร์ดไม่มีวงจรใดๆที่จะเป็นสาเหตุให้เกิดการระเบิดได้ ก็ทำให้เกิดความสงสัยแล้วก็พยายามจะไขปริศนาสาเหตุของคีย์บอร์ดแตกได้อย่างไร เจ้าหน้าที่ครับได้สั่งการให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากที่เกิดเหตุทันทีพร้อมกับตรวจสอบภายในห้องเรียนคอมพิวเตอร์อย่างละเอียดทุกตารางนิ้ว กระทั่งพบหัวกระสุนปืนหนึ่งหัวครับตกอยู่บนพื้นที่กระเบื้องในสภาพบี้แบน คาดเป็นหัวกระสุนปืนจุดสามแปดจากการประมวลเหตุการณ์สันนิษฐานว่า ขณะที่ผู้ตายนั่งก้มหน้าพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้ถูกกระสุนปืนยิงเข้าทางท้ายทอย คมกระสุนชอนชัยสมองก่อนทะลุออกทางหางคิ้วซ้าย และหัวกระสุนมาถูกคีย์บอร์ดแตก ทำให้ผู้เห็นเหตุการณ์ครั้งนั้นเข้าใจว่าสาเหตุเกิดจากการระเบิดของคีย์บอร์ดจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ หลังไขปริศนาสำเร็จแล้วก็ทราบสาเหตุของการเสียชีวิตว่าถูกยิงชุดสืบสวนได้นำตัวเด็กชายเดที่อยู่ใกล้ผู้ตายขณะเกิดเหตุ ไปเค้นสอบจนยอมรับว่า พกปืนลูกโม่จุดสามแปดติดตัวมาโรงเรียนด้วย ระหว่างนั่งเรียนคอมพิวเตอร์ได้นำปืนขึ้นมาอวดเพื่อนจู่ๆปืนหล่นพื้นลั่นขึ้นหนึ่งนัด กระสุนถูกผู้ตายล้มลงเสียชีวิต แต่เจ้าหน้าที่ดูจากวิถีกระสุนและประมวลจากคำให้การ ก็พบพิรุธหลายอย่างนะครับเนื่องจากปืนลูกโม่จะไม่ลั่นเองง่ายๆ และบาดแผลมีคราบเขม่าวดินปืนเกาะอยู่เป็นจำนวนมาก ลักษณะเป็นการจ่อยิง พยายามเค้นถามเด็กชายเดย์อีกครั้งกระทั่งยอมเปิดปากให้การนะครับว่า มีความโกรธแค้นกับผู้ตายเลยขโมยปืนลูกโม่จุดสามแปดมาจากพระรูปหนึ่ง เป็นพระลูกวัดจากวัดราชประดุกมาข่มขู่ผู้ตายขณะที่ผู้ตายนั่งก้มหน้าพิมพ์งานตนเนี่ยเกิดอารมณ์โมโหตัดสินใจหยิบปืนออกจากกระเป๋าจ่อท้ายทอยแล้วก็เดี่ยวไกยิงใส่ผู้ตายทันที ก็ตำรวจสอบถามปืนทูตมรณะอยู่ที่ไหนเด็กชายเดชก็อ้างว่า หลังเกิดเหตุอาศัยช่วงชุลมุนโทรศัพท์เรียกเพื่อนสนิทให้ขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่โรงเรียน เพื่อนำปืนไปซุกซ่อน หลังได้เบาะแสชุดสืบสวนก็เร่งลงพื้นที่ตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านย่านบางบัวทองเนี่ยนะครับคาดว่าเป็นสถานที่ที่ซุกซ่อนปืนโดยยึดเอาไว้เป็นของกลาง ขณะเดียวกันได้นำตัวเด็กชายเดผู้ก่อเหตุครับไปให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดนนทบุรี มีการ ทำ paraffin test นะครับ น่าจะเป็น paraffin test นะฮะเพื่อเก็บคราบเขม่าวดินปืนนะฮะไว้เป็นหลักฐานนะครับจากนั้นก็มีการสอบสวนผู้ก่อเหตุต่อหน้าเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพอีกครั้งเนื่องจากเขายังเป็นเด็กนั่นเอง ส่วนทางด้านตำรวจก็มีการเชิญพระคำหนึ่งนิ่มมโลครับพระลูกวัด ที่วัดราชประดุกนะครับมาสอบปากคำเกี่ยวกับเรื่องของปืนลูกโม่จุดสามแปดครับที่นักเรียนชายผู้ก่อเหตุอ้างว่าขโมยปืนมาจากพระท่านนี้เพื่อนำมาใช้ก่อเหตุ หลังจากใช้เวลาให้ปากคำนานประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษครับพระคำนึงออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่า ไม่เคยเห็นเด็กที่ก่อเหตุมีพฤติกรรมในลักษณะนี้มาก่อนและเด็กก็ไม่เคยมาพูดหรือว่าปรึกษาว่ามีปัญหาอะไรกับเพื่อนมาก่อนเลย ปืนกระบอกดังกล่าวก็ไม่ใช่ของอาตมาด้วยไม่รู้ว่าเขาไปขโมยมาจากรุ่นพี่คนไหนยืนยันว่าปืนไม่ใช่ของอาตมาเพราะบวชมานานเกือบสามสิบปีจะไปเอาปืนมาจากไหน ปืนอะไรอาตมายังไม่รู้เรื่องเลย คิดว่าเขาน่าจะเอามาหยอกล้อเล่นกับเพื่อนมากกว่า และปืนเกิดลั่นคงไม่ได้มีเจตนาไปทำแบบนั้นเพราะเป็นเพื่อนเรียนห้องเดียวกันมา ทางด้านนางสาวตรีนุชเทียนทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ สอบถามเรื่องนี้ไปยังนายอัมพรพินัสสาครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้รับรายงานว่าการเสียชีวิตของนักเรียน ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกิดจากแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ที่ระเบิดแต่เกิดจากเพื่อนทำปืนลั่นใส่ ก็มีการสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนว่าเหตุใดโรงเรียนถึงปกปิดข้อมูลกับตำรวจ ส่วนการดำเนินคดีก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนสอบสวนต่อไป โดยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาก็ได้เน้นย้ำมาตลอดเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษาซึ่งเป็นนโยบายสำคัญที่นักเรียนจะต้องได้รับความปลอดภัยในทุกมิติ จากนี้ไปขอให้ครูและผู้บริหารเข้มงวดกับมาตรการความปลอดภัยต่างๆรวมถึงสังเกตพฤติกรรมของเด็กในห้องเรียนเป็นรายบุคคลด้วยว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะไปทำอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือไม่นะครับโอ้โหคุณผู้ฟังครับ ได้ยินข่าวนี้แล้วก็ค่อนข้างหดหู่ใจมากทีเดียวนะครับ น้องอายุแค่ สิบสี่ สิบห้า ปีนะครับมสามอยู่เลยนะครับทำไมถึงมีพฤติกรรมที่รุนแรง แล้วก็ โหดร้ายแบบนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็คดีนี้ครับเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่เขามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะครับต้อง พิสูจน์หลักฐานนะครับเพื่อ ที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าลงโทษผู้กระทำผิดตามประมวลกฎหมายต่อไปนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของ น้องนักเรียนครับที่สูญเสียในครั้งนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นข่าวที่มาอัปเดตกันในวันนี้นะฮะคือตอนแรกนี่ก็ว่าเป็นปืนลั่นตอนแรกทีแรกเลยบอกเป็นคีย์บอร์ดระเบิดอ่ะไม่ใช่ ปืนลั่นอ่ะไม่ใช่อีกสุดท้ายโอ้โหจ่อยิงท้ายทอยเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ เดี๋ยวไปตรวจสอบกันนะครับแต่ว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะนักเรียนชายผู้ก่อเหตุเนี่ยยอมรับแล้วว่าเขาเป็นคน จ่อยิงเพื่อนนะครับก็เดี๋ยวไปดูหลักฐานกันว่าใช่หรือเปล่านะครับ โอ้ เป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับกับ Social Refresh ของเราในวันนี้อ่ะเดี๋ยว episode หน้าตอนหน้าครับจะเป็นเรื่องราวของอะไรยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับที่ RMUTP Live ครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel ของเรานะครับรวมไปถึงช่องทางแพลตฟอร์ม ในโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเป็นเว็บไซต์ของเรานะครับก็ ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับมีหลากหลายคอนเทนต์หลายรายการมากๆนะครับซึ่งเรามีการอัปเดตตอนใหม่ๆทุกวันเลยทีเดียวยังไงฝากติดตามไปด้วย RMUTP Live นะครับอ่ะวันนี้ Social Refresh และผมบอลณัฐวุฒิ เสกกำปังครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ